เบิ่งดอกนี่ครับ คุณนะ งามแท้ แม่ครับ
ฝนบ่ทันได้ตกนี่แซ่บอยู่ดอกดอกกระเจียวอันนี้
มีบ่น้อ
ทางพี่บกร
มันกันน่ะ
โอ้ไข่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 
ใครบ่
ไข่ไข่ โอ้นั่นนั่นนั่น้
โอ เพิ่นว่า
เครื่องบ่มีบ่พ่อตา
จกเอาคือกาจกเอาว่าซั่น
ที่เฮ็ดทางใหญ่ได้วะงานน้อย
นั่นดีนั่นดีนั่นดี ดี ดี
ๆไอ้แหม
สม สมกองเนียบๆอยู่เด้
อืม
นั่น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 
มันเดียขาดพุ่นบ่
โอ้ เก็บผักหวานหลายๆปีกันหัวแต่เห็นเนี่ยหมากครับ เป็นหมากไหม นี่มาเบิ่งใกล้ๆหมากหมากผักหวานครับ เด้ นี่อันนี้หมากน้อย อันนี้ใหญ่แล้วพี่ อันนี้ มาเบิ่งแนวกินเที่ยงนี่ครับ กินข้าวปลา ได้ยังแน่ล่ะพ่อป่นปลา
เมื่อปนปลาแล้วต้มสิ้นแน่แหนม
สมซีนแหนม
ปิ้งปลา
อันนี้มกปลาซิว
ต้มผัก
มกปลาซิวเกี๊ยวอันนี้ปลาแห้ง
มะมกกระติ้ว ลวกผัก
ลวกผัก เจียวกับดอกกระเจียวครับ
แม่น
ดอกกระเจียวขาวได้มามองละดอกสองดอกหลายเติบอยู่เด่น
ทั้งขาวทั้งแดง อันนี้จะดอกกล้วย
นี่
ฝนตกออกมาแล้วแฮ่งสิหลายคักเนาะ
นี่ ครับสวัสดีครับ กลับมาพอกันอีกคือเก่าเด้อครับพาพี่น้องมาเก็บผักหวานนี่เด้เห็นแล้วครับ ผักหวานงามๆอีกคือเก่านี่นะ มาอีกอะเด้อ นี่เบิ่งยอดผักหวานครับ มากับเยพ้นเยนะอีกคือเก่าล่ะครับ เพิ่นยางเพิ่นในหอดอยู่ ฝากมาเก็บผักหวานก่อนเพิ่นครับ นี่ มาเด้อมาให้กำลังใจกันอีกครับ นะ ฟังแนวพุ่นน่ะเสียงนกกระโตงห้อง แม่นบ่แม่นนกกระโตงบ่ล่ะ ต้นแรก เด้ เดี๋ยวสิ เอาต้นสิ จนแก่บ่ได้มาดอนนี่โดนละ แก่นี่ปลาล่ะ เอาแต่อันอ่อนนี่แหละครับ นกกระโดกบ่ แม่ผักหวานโป่งได้แม่อยู่นี่ มาเบิ่งมาเบิ่งโป่งอยู่เด้นี่ เดี๋ยวพ้นก็จะนะมาหอดแล้วครับไปไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำเล่าไป โอ้เสียดายมันแก่ที่เบิดน้ำ หลายอยู่แม่เรามาเก็บซะก่อนนี่
จ้าสวัสดีจ้ายายพ่นกับมาคือกันเด้อวันนี้เก็บผักหวานน้ำกันเด้อนี่ พามาเก็บผักหวานอีกได้อมื้อนี้ นี่ ยอดผักหวาน ป้วมโปง เก็บผักหวานแง่ไข่มดแดงพร้อมมื้อนี้
อันนกยังก็แม่กำลังห่วงอยู่
นกกระโดก
นกกระโดกนกกระโต้งอันเดียวกันวะ
นกกระโดกกับนกกระโตกอันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้บอกเรียกว่าถือแล้วครับ
เพิ่นเอิ้นคนละซื่อซื่อ
ยังเก็บผักหวานแล้วบ่นี่
อืม
เห็นอะไรเด้
มาเด้อ
สวัสดีครับ <laughs> มาน้ำมูอยู่เด้อครับ
อืม
ไปเบิ่งสดนั่นไปยังพ่อ
ไปเบิ่งสิ
บ่โป่งอยู่บ่
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ต้นหลายแก่ถึงแล้ว บ่ได้มาโดนทางนี้
อืม มันก็ได้มามื้อนี้เนาะ ผักหวานหุ่นก็ได้ซ้ำนี่ละ ไปบัดนี้ หาน้ำกันไปอีก
บ่โป่งต้นนี้
สัมภาระก่อน
อุปกรณ์แย่ไข่มดแดงก็เอามานำเด้อ
มาน้ำอยู่เขาไว้พุ่น ไปลงบนต้นบนตะก่อน
ใช่ห่อเข่าห่อน้ำนะเนาะ ห่อน้ำที่หลายก็ห่อเข่า <laughs>
ผักเบิ่งธรรมชาติจะข้าวครับ หัวอึ่ง นั่นดิ ตัวดำๆนะครับ หัวอึ่งยางพี่อู้พี่ตัวใหญ่แหละ ทางนี้ตัวใหญ่แล้วครับ มันลอยออกมาห่วงครับฝนฝนตกรอบก่อนครับ นั่นดิ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ นั่นนะตัวดำ นี่ ยังพอมีอยู่ครับ มันแห้ง ฝนบ่ค่อยตกดีปานใดครับปีนี้ ส่วนหลายได้แต่ลมมันนี่ มาเบิ่งถ้ำครับ ถ้ำ ขันยามฝนมากกับน้ำเต็มมึงครับน้ำมันนี่ไป ไปย่างหาผักหวานแย่ไข่มดแดงอีกครับ พา พักชมหัวอึ่งข้าวหนึ่ง <laughs> ไป
เนาะความงามเนาะ
แมน ความงาม
แต่ก็เห็นคือกัน
อืม
ดอก
คือหลายแท้บอลนี่
มันโค้งเนาะต้นมันหลายเนาะ
ดีแล้วมันอยู่จุ่มกัน
ดอกงามพอดีต้มแซ่บ
ผู้ดีได้ไหมมาจิ้มมันตัวนี่จิ้มก่อน ก็กำลังขึ้นเนาะ
ๆก็ได้คือกัน
เนี่ย <laughs> ได้อยู่คือกัน
งาม อืม ได้หลายเติบแล้วเด้ใจเจ้าได้
นี่อ่ะ ไปหาไปอีก
โซ่กันเด้อ
เก็บมาด้วยข้างล่างครับ
นั่นนั่นนั่นรองนี่นี่ดินี่ดิ
หลายตาพูดแล้วพอเห็น
อืม
เรียบ นี่เด้
โอ้มึงเนี่ยอ่อนๆ
อืม
เก็บมาเบิดได้พอข้างล่าง
เออมัดมัดตัว
เอา
นี่ครับ
ของ ของของอันต้องแรงแห่งได้งามคัก <laughs> ตาดีก็ย้ายพ้นกับฐานะตัวนี้
เบิ่งดอกนี่ครับ คุณนะ งามแท้ อยากได้แตะรุ่นนี้แหละ อ่าพี่ <laughs> หลายพูดไปเบิ่งน้ำยาพ่นพูด
นี่ก็เห็นคือกัน
ดอกงาม
ยังบ่ค่อยเห็นไว้ดอกน้อยเห็นแต่รุ่นเจ้าของ โอ้ผลดอกไง ดอกนี้
เอายายบอกว่าบ้านบ่เห็น
อยู่
แบบสอง แม่ครับ
ฝนบ่ทันได้ตกนี่แซ่บอยู่ดอกดอกกระเจียวอันนี้ ต้มหวานดีอยู่
เครื่องทุงเลยต้น
ต้มนึงแล้ว
อู้พี่พี่ดอกนี้งาม
ไปย่างหาน้ำกันอีก
พี่พี่มาเบิ่งดอกนี้ครับอันนี้งาม อันนี้ก็แก่แล้ว
นี่ใส่ห้างมดแดงจ้ะ
หลังจากกันเก็บดอกกระเจียวครับก็ยังว่าเอามาหลายตาโพด ยางพานโฮมมันมาอยู่ได้นี่นี่เด้เลี้ยวขึ้นมาพี่ พี่เด้ อยู่กกอันนี้ครับน้อยๆนี่ เด้กำลังสิหาใหม่มา
เห็นละ
จองเอาครับมาลุ้นว่าสิใครบ่ห้างนี่
ยกเอาบ่
จกเอาตั้มๆครับ <laughs> จะเห็นหงบ่เห็นหงเนี่ยนั่น
ยังยัง สิว่าคนตาบอดบ่ไงหรือ
มาสีดึงให้วันนี้พอดีเล่นบ่นั่น
โอ้ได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 ้ ได้ได้ได้
มาไม่โจกเอาเจ้า
มันอยู่นอกๆพี่มันจะสิบ่ถึง
ของเออพอดี
อยู่นอกเออมันอยู่นอกเออเออ
เออ
ฮะ
มีบ่น้อ
ทางพี่บกร
มันกันน่ะ
โอ้ใคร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 
ใครบ่
ใครใคร โอ้นั่นนั่นนั่น้
โอ เพิ่นว่า
เครื่องบ่มีบ่ภาษา
จกเอาคือกาจกเอาว่าซั่น อดเอาเนาะ มันกาก็อดเอาจะข้าว
โอ้โหว่างไงลงมากองมา
นี่โค้งมาหอดข่อยพุ่นละ
พักก่อนพักก่อน
ต่ำๆ กองมาต่ำๆ
เอ้า ใส่ลงนี่ก็มีมีอยู่เด้อล่ะค่ะเก่า โอ้ว่ามันขึ้นมาอยู่สิ
เออ ปลาถาดหันบาดกองใส่อันนี้เป็นยังไง
อืมกองใส่อันนั้นเอาเลย
เออเออ ยังไงกว่ากัน
ไปได้มุมเก่าอีกกันครับเออ
อันนี้ที่อาบาน
เออ
ไข่มันเป็นตื้อมาแบบเพิ่น
เอาไหมเอาไหม
อีกโอ้ไข่นี่กันเลยไข่มันเยอะไข่เยอะ นี่นะไข่มันนะนั่นนั่น
อย่าเห็นโผงอีกเด้อ
เออ ว่างหันว่างมันดงหมดเลย นั่นดินั่นดินั่นดินั่น
อืม มาขวานทางนี้บ่
นั่นดิแมน
ทุ่มทุนอีหลี ไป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  ทุ่มทุนเพื่อพี่น้องครับ โอ้โอ้โอ้มามา เบื้องหลังครับ
มดแดงกัดครับ
ทุ่มทุนเพื่อพี่น้องครับ นี่แหละก็สิได้
ใส่
ช็อตเด็ดๆกัน เติบหนึ่งเลยครับ ใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิทอกอีกอันวางหัน
ใส่เทเพิ่นเบิ่งดู
เทให้เบื้องบาน วางยานี่นะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง โอ้หลายเติบอยู่สัตว์
เอ๊
กกเดียวน้อยๆ
มึงแน่แม่เป่งมันพี่น้อง
แม่เป่งพ่อแม่เป่ง
แม่เป่งหลายแถวเนาะมันไข่ก่อนหมู่บ่นี่เนาะมันแต่แม่เป่งนี่นี่
แม่แต่ก่อนตัวจะเป็นเป่งเนาะ
เป่งเบิด
ส่งได้หลายอย่างนะครับมื้อนี้
อืม
โอ้ห้างหนึ่งกองเงียบๆอยู่ห้างน้อยๆครับ
โอ้ยลงไปเบิ่งก่อนเด้อ
นะ
เอาขึ้นมาก่อน
นะ กองเงียบๆอยู่ถ้าเบิ่งห้างนั้น ขออนุญาตอัน ห้านเอาจักหน่อยๆครับ ไข่แท้แล้วนั่น
ไข่เหลืองมันฟองอยู่ เป่งมันมีไว้ถ้าต้มให้ปลากินกันนะ
ใส่มามาลุ้นมาลุ้น
ใส่หนึ่งที่ใส่ ใส่น้ำกันบ่ตา
แม่น
เอาใส่กัน
อ่าเบิ่งดูบาน ใครบ่ใครกับเบิ่งนำกันพร้อมกันเลย
เอาตัวหน่อยๆมันคือเฮ็ดทางใหญ่ได้วะงานหน่อย
นั่นดีนั่นดีนั่นดี ดี ดี
ๆไข่แหม
สม สมกองเงียบๆอยู่เด้
อืม
นั่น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 
มันเดียขาดคุณบ่
โอ้
บ่เหลือดอก
คุณนะ
แม่นทั้งเป่งก็มีอันนี้เลย
เดียวครับ โอ้ขอไล่มดแดงอีกก่อนครับ
<laughs> มดแดงกัด
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เปิดของสิกัดบ่
เดี๋ยวครับ หลังจากพักกันยุ้มมดแดงออกมดแดงยุ้มหัว <laughs> เท่ากับไล่แล้วพอดีครับ ผลงานหมองนี้ ได้
เดี๋ยวว่างเด้อ
เครื่องถาด <laughs> ก็จะได้เก็บรอบสองไง
<laughs> เก็บก็ยากอยู่ล่ะเก็บไข่มดแดงมานี่ ได้หลายบ่เที่ยเดียวเด้นี่
อันนี้เป็น
ป่านนี้สิเอาใส่กล่องไว้ก่อนเด้อ
เป็นห้างมันไข่นะเป็นดอนมันไข่ เห็นขาวๆนี่อันแป้งสิงคโปร์ครับ แป้งเฮ็ดอันแนวกินเฮานี่แหละเอามาใส่ เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังครับ <laughs> เดี๋ยวสิไปนั่งอธิบายให้ฟังอยู่
อยู่ได้ก็ว่าแง่แต่หม้องเดียวอีกแหละ
<laughs> เออกำมองเก่านี่แหละครับ เดี๋ยวจังไปนั่งอธิบายสู่พี่น้องฟังเนาะเหตุผลเหตุผลที่ใช้ครับ
สำบายก็เอาน้ำมาเด้ล่ะ
<laughs> โอ้โหบ่หาบมาเด้
น้ำมาคันผ้าล่มแล้วก็แล้วเด้
<laughs> บ่หาบมาเด้น้ำ
อืม อันนี้คันสำบายแนวหนึ่ง มดก็บ่ค่อยกัดเฮา
หลังจากแง่ไข่มดแดงแล้ว
มาเก็บผักหวานนำกันเด้อบัดนี้
เห็นผักหวานก็เก็บผักหวานครับ
แหน่ อืมต้นนี้มันอยู่เทิงโพนเด้นี่
ทั้งพุ่นก็เห็นทางมดแดงอีกแล้วครับ ยอดใหญ่ๆเลยเด้นี่ สุดปลายครับอยู่ปลายก็เต็มเลยพุ่น ไข่บ่เนี่ยแม่ถามเราด้วยนะ
ใครอยู่ว่าซั่น
บ่
มันละแย่ลง
อู้พุ่นน่ะ ไข่อีหลีล่ะ
นี่ยอดผักหวานนะ
อืม นี่แม่สิไปไล่มดแดงบ่ซั้นหรือสิเก็บบ่ซั้น
อืม
ไปไล่มดแดงโลด
อะไรมดแดงให้เขาหน้าก่อนเด้อ
อืม
<laughs> เก็บเอาเด้อบัดนี้
ป๊าดมัน โคลงบึ้มๆป๊าด ไข่หลายมันพ่อ เดี๋ยวให้ยายพ่นไปแง่มดแดงโอ้ไป <laughs> ไปไล่ไข่มดแดงเดี๋ยวสิเก็บดอกซั้น เพราะว่าการไล่ไข่มดแดงก็ ต้องมี <laughs> ชำนาญไผมันเด้ครับ
เบื้องต้นนั้นเด้อบัดนี้ ที่ว่า
ไป
หลายคือกันเลย
อืมเบิ่งนี่เลย
ต้นบ่เพียงอีก
นี่ นี่นะ ยอดงามเด้ครับ
เนี่ย ไล่ไข่มดแดงให้เขาหน้าก่อน
อืม
หวานหลายเนาะ
ส่งหมานอยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวเก็บจักหน่อยเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอั่นไข่มดแดงนำเพิ่นเนาะ เป็นตาฮอดเครื่องถาดบ่แม่ เป็นตาฮอดเครื่องถาดบ่ แต่ เครื่องถาดแล้วไปเบิ่งพู้นไข่มดแดงตาสะออน <laughs> อืม นั่นสิไปเบิ่งอยู่ครับไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งน้ำยาพ่นครับ เดี๋ยวสิเก็บผักหวานถ่ายไปเบิ่งน้ำยาพ่นเด้อ หลายบ่แม่
อายุแดงหัวกะไข่
ไปเบิ่งครับไปเบิ่งไปเบิ่ง เดี๋ยวสิเก็บผักหวานถ่าดอก
มันยังอันโค้งๆอยู่เนาะมันหัวกะไข่หั่งนี่
ไข่บ่เด้อความงาม
แม่นหนีเบิดก่อนจังมาเอา
เดี๋ยวจะเป่งขึ้นมาวางนี่
อืม
ไข่ความงาม
นี่หลายเติบยุ่นแล้ว เออไข่โค้งอยู่
ไข่งามยังวะ
น่าสิไก่มันเป็นเป้งหมด
มาหลายโพด
อือข้างมาหลา
ปาดหลายตัวนี้
หลายแล้วเนาะ
เต็มถุงนี่สิ ได้เครื่องถุงครับ อยู่ใส่เกาะอันนี้ต้นหนึ่ง
นี่สักกุ๊กดำคือเป็นอย่างประมาณนี้
มันมันเขียวๆอย่าง
จังหวะไปเบิ่งที่ แต่ว่าฝากคนนี้ละ
อืมมาเบิ่งครับมาเบิ่ง เก็บผักหวานหลายๆปีกันหัวแต่เห็นเนี่ยหมากครับเป็นหมากไหม นี่มาเบิ่งใกล้ๆหมากหมากผักหวานครับ เด้ นี่อันนี้หมากน้อยอันนี้ใหญ่แล้วพี่ อันนี้ เป็นหมากแล้วครับเป็นดอกแล้ว อู้ทางพี่กับแมน แมนเบิร์ดครับ อันนี้ โป่งจนแก่แล้วครับเพิ่งเห็น อันนี้ สะอ่อนหมากผักหวานผมจะเคยเห็นครับ ว่าส่วนหลายก็มีแต่ดอกเห็นดอกเมื่อไหร่เก็บไปไหม ว่าแต่เป็นอันกุ๊กนี่เพิ่งมาเบิ่งครับงามงาม ไป ได้เบิ่งเรื่อยๆครับขั้นมากับฝากให้เด้อครับฝากกดไลค์ครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำกดติดตามให้พร้อมครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจเนาะ จะได้มีกำลังใจมาหาเรื่อยๆครับ ไป งามแม่แม่ มาผักหวาน
แดงกัดไปพวกงอกเงียบอยู่
ผักหวานต้นนี้เป็นหมากครับ ผมกับหัวจะเคยเห็นหมากผักหวานปลาใกล้ๆครับ ทางล่าง ใหญ่เลยครับซุปนี้ เต็มต้นเลยครับ ดอกกระเจียวขาวครับอันนี้ดูดิ หมอละดอกสองดอกไปนี่ นี่กับตาครับใบไทยเบิ่งนี่ มันได้หมองละดอกมากก็เลย ใบไทยเบิ่งเลือกเอาแต่งามๆเนาะ งามเลยครับนี่ นะ เห็นไหมงามแท้ ครับนี่ดอกนึงครับ คุณนะ เบิ่งเนี่ยพ้นละห้องยัง พักเที่ยงแหละครับ มาเบิ่งแนวกินเที่ยงนี่ครับ กินข้าวปลา ได้ยังแน่ล่ะพ่อป่นปลา
เมื่อปนปลาแล้วต้มสิ้นแน่แหนม
ต้มซีนแหนม
ปิ้งปลา
อันนี้หมกปลาซิว
ต้มผัก
หมกปลาซิวเกี่ยวอันนี้ปลาแห้ง
มะมกกระติ้ว
ลวกผัก
ลวกผัก
เจียวกับดอกกระเจียวครับ
แม่น
ดอกกระเจียวขาวได้มามองละดอกสองดอกหลายเติบอยู่เด่น
ทั้งขาวทั้งแดง อันนี้ก็ดอกกล้วย
นี่
ฝนตกออกมาแล้วแฮ่งสิหลายคักเนาะ
นี่
เด้อพี่น้องนี่กินข้าวนำกัน อันนี้ต้มผักกาด
นี่ครับข้าวเที่ยง พักยกซะก่อนครับ ตอนกินข้าวแล้วจังสิไปลุยต่อ
กินกับหยังก็แซ่บข้าวมื้อนี้เมื่อยบ่เนาะ
วางใต้หันหลาย
ใครก็วางใส่อยู่นะ
อืม วางใต้หันเบ้ย หลายครับ
อืมเขาสิทานั่นไว้บ่ เขาสิทายาไว้บ่
หลังจากกินข้าวแล้วครับข้างมองกินข้าวไว้ละ หนึ่งสองสามสี่หั่งครับ อยู่จุ่มเดียวเลย เดี๋ยวผมสิแง่สองหั่งนั่นให้พี่น้องเบิ่งครับนะสองหั่งน่ะขึ้นมาละ เบิดแล้วบ่พอหั่งนี่เดี๋ยวสิแง่สองหั่งนั่นครับ
หมดแล้ว ต้องห้างนั่นบ่
เอาไม้สาวมาซะ
อ่ะ
เรียนรู้ไว้ครับ มีบ่น้อหั่งนี่ โอ้ไข่หลายเด้พ่อหั่ง
เออนั่นน่ะ
โอ้หลายอยู่ตัวนี่
แตกมันแตกรถอยู่นี่อยู่ตรงไหนตรงนี้อีกต่างหากล่ะ
อู้ มดกัด <laughs> มดกัดครับมดกัดมดกัด เบิ่งวะเบิ่งคนนี้โอ้เป็นเป้งเลยครับ เครื่องอันนี้ครับ <laughs>
เดี๋ยวมันก็ตาย กินเก่งกันเนาะ
นี่เป็นเป้งเลย
ป้างามๆเลย
อืมทั้งเป่งทั้งไข่ ไข่
คุณนะ
มันมีแม่หลายเนาะ แม่มันเตรียมหนีมาแล้วตัวนี้ยังแต่เป่งกับไข่มัน
ง่ายห้าง
อืม สิย้ายหั่งหนีแล้ว เป็นแนวนี้ละมดแดงสิย้ายหั่ง
โอ้บ่แม่นของง่ายตัวนี่เฮียไข่มดแดง
อืม หนีหมดแล้วล่ะ
มา ไล่ตรงข้างนี้ก่อน
เอามาใส่เอามาใส่
มีดบ่
ได้ห้างหน่อยมาแถม
เออมีอยู่นี่ดี ดีดี น้อยๆก็มีนี่
มันเป็นเลี้ยงๆสิล่ะมันสิคายหั่งใหม่
แมน อืม
เปลี่ยนกันนี่
มีน้ำ
เป็นสิ่งหมดแล้วตัวนี้
บ่แม่นแนวง่ายเด้อครับเนี่ยไข่มดแดง โอ้บางอย่างนี่ หนักหน่วงอยู่ ห้างนั่นกองเบิ่งครับ นึกว่ามันสิมีห้าง คันอันห้างเวบบ่ทันได้ย้ายไปอยู่อยู่กองเบิ่ง
เบิดแล้ว แม่มัน
อยู่ในอุ้มนี่เนาะนี่อุ้มนี่ครับ ได้สามห้าง
นี่ก็ได้เวลาเมียแล้วเด้บานนี่
ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงแลงครับ
อืม ได้เต็มของพอดีเลย
โอ้เต็มปากของครับ
อืมไปไกลแน่จักหน่อย
มานี่
ประมาณสองโลได้ของนี่
อืม
เหลือของอีกต่างหาก
บ่ไกลยังได <laughs> กลับบ้านสี่โมงเกือบห้าโมงแลงบ่ไกลยังไดอันนี้เหลือของครับได้ใส่ถุง
แมน <laughs>
แล้วก็
ดอกกระเจียวโอ้
ดอกกระเจียว
กระเจียวเขาว่าได้มา
มื้อนี้ได้หลายดอกกระเจียว
ทั้งแดงทั้งขาว
แมน
งามเลยครับ อยู่ในถุงพุ่นละกลายเป็นส้มมาละ
<laughs>
พายออมถีบอยู่
ส้มดอกว่ากระเจียว
เด้ เด้งามๆ
โอ้งามพอดี งามคัก
กับผักหวานครับ เด้ คันแม่นเทออกก็สิเต็มถาดพุ่นละ
หวานก็ได้
แมนสวดสวดขาดเรือบ่มันเต็ม
หวานก็ได้ผู้ละแกง
เออ
นี่
แล้ว
เออ
เด้ ของยายพ่นได้ก็ได้
ครับ ตากล้องได้
ได้หน่อยนึงครับมื้อนี้ได้ถ้วยน้อยๆครับ <laughs> พอดีได้ไข่มดแดง
ไปไปปลามดแดงคนละปลาปลาจังไดกะ
อืม หามดแดง
ขอบคุณหลายๆครับ
เอา นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่คุณน้อง มักบ่ล่ะ มักกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดติดตามให้พร้อมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ตากล้องครับ
ครับ ฝากกันด้วยครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
แต่กล่องช่อง MADAMKOB ครับ
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำ
แต่สะอ้วนเท คอยกินบ่มื้อนี้
เอออยากก้อยไปก้อยแล้ว